ต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยพบเจอนะครับการที่มีผู้หญิงโปรไฟล์สวยๆนะครับหน้าตาดีเนี่ยแอดเราเข้ามาเป็นเพื่อนนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ชื่อชาวต่างประเทศนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมิจฉาชีพนะครับที่จะมาหลอกโดยใช้วิธี Romance Scam นะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นรูปคนไทยก็ได้นะครับซึ่งพวกเขาก็จะไปดูดภาพผู้หญิงสวยๆมาจาก เครือข่ายโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับมันเกิดขึ้นถี่มากๆนะครับในยุคนี้แล้วก็มีหลายคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อมันมีข่าวมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้รายการ Geek Story เนี่ยจะมาเล่าถึงชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นอาชญากร Romance Scam ลำดับต้นๆของโลกนะครับเป็นที่ต้องการของ เอฟ บี ไอ ชายคนนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจเรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับแต่ว่าใน อี พี นี้จะมาพูดถึงเรื่องของชายคนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องของ Romance Scam เนี่ยกลายเป็นเทรนด์ใหม่นะครับมีคนถูกหลอกมากมายนะครับถ้าใครฟังข่าวหรือรายการต่างๆนะครับที่นำเหยื่อมาออกรายการนะครับมีการปลอมเป็นหญิงสวยๆนะครับทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศตอนนี้มีมาหมดนะครับแล้วก็มาหลอกให้รักแล้วก็หลอกเรื่องของเงินนะครับซึ่งหลายๆคนก็ตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมีความสามารถนะครับในการหลอกลวงเหยื่อได้และที่สำคัญเนี่ยก็หลอกได้มหาศาลนะครับคนตกเป็นเหยื่อบางคนก็รู้สึกอับอายนะครับไม่ค่อยที่จะกล้าออกมาเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับมันเลยเป็นข่าวน้อยมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Ramon Abbas นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้ติดตาม Instagram กว่า สองจุดห้า ล้านคนของเขาในชื่อ Hushpuppi นะครับที่ถูกหมายหัวจาก เอฟ บี ไอ ให้เป็นหนึ่งในอาชญากรฉ้อโกงแบบ Romance Scam ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกซึ่งแอบบาสเองเนี่ยได้เริ่มต้นอาชีพของเขาในโอรอนโชกี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่ยากจนทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงลากอสเมืองหลวงของประเทศไนจีเรียนะครับในวัยเด็กเนี่ยแอบบาสทำงานอยู่กับแม่ของเขาในตลาดโอโลโดโจนะครับโดยพ่อของเขาเองเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่แต่อยู่ดีๆเนี่ยผู้คนรอบข้างต่างตกใจในความมั่งคั่งของเขานะครับที่เปลี่ยนชีวิตจากคนชายขอบให้กลายเป็นมหาเศรษฐีซึ่งท้ายที่สุดทุกคนก็รู้ที่มาของความมั่งคั่งลึกลับของเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นอาชญากรทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นอาชีพที่แพร่หลายมากๆนะครับในประเทศไนจีเรีย Yahoo Boys นะครับเป็นฉายาที่ใช้แทนเหล่านักต้มตุ๋นโดยเฉพาะการใช้รูปแบบของ Romance Scam Romance Scam เนี่ยก็คือการหลอกให้หลงรักนะครับ หลอกให้เชื่อว่ารัก หลอกให้เชื่อใจ ให้ความหวังว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไป และใช้ความรักนะครับ ความเชื่อใจหรือความหวังของเหยื่อเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ โดยจะเป็นการหลอกให้โอนเงินหรือทรัพย์สินอื่นๆไปให้นะครับ หลอกให้กระทำผิดบางอย่าง เช่น ขนส่งยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมาย ปลอมแปลงเอกสาร เมื่อเหยื่อเริ่มรู้ตัวเนี่ย คนร้ายก็จะหนีหายนะครับ ทิ้งให้เหยื่อเสียทั้งเงิน รวมถึงเสียใจมากๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรักคนร้ายที่เข้ามาหลอกลวงเหยื่อนั้นเนี่ยมักจะใช้รูปภาพของบุคคลอื่นที่ดูดีนะครับ หล่อสวยน่าเชื่อถือ มักใช้ภาพที่มีการแต่งกายดูดีภูมิฐาน เพื่อเหยื่อเชื่อใจจากภาพลักษณ์ที่เห็น ซึ่งเช่นเดียวกับ Yahoo Boy หลายๆคนนะครับ แอบบาสเองเนี่ยก็ได้ขยายขอบเขตของการหลอกลวงมากยิ่งขึ้น เขาได้ย้ายไปยังเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในปี สองพันสิบสี่ นะครับ จากนั้นก็ไปที่ดูไบในปี สองพันสิบเจ็ดในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาได้พยายามฟอกเงิน สิบสาม ล้านยูโรนะครับที่ขโมยโดยกลุ่มแฮกเกอร์ชาวเกาหลีเหนือไปยังธนาคารในมอลตา ถัดมาในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันเนี่ยแอบบาสได้เปิดบัญชีธนาคารของเขาในเม็กซิโกนะครับโดยรับเงินผ่านการสแกมเมอร์จากสโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และอีก สองร้อย ล้านปอนด์จากบริษัทอีกแห่งหนึ่งในสหราชอาณาจักรนะครับการดำเนินงานของเขาเนี่ยทำโดยการหลอกลวงผ่าน Business Email Compromise นะครับซึ่งเป็นการโจมตีผ่านทางรูปแบบของอีเมล เขาก็ทำการด้วยวิธีที่เรียบง่ายอย่างเหลือเชื่อมากๆนะครับด้วยการเปลี่ยนแปลงการชำระเงินผ่านอีเมลปลอมที่ดูเหมือนว่าจะมาจากที่เดียวกับเหล่าซัพพลายเออร์นะครับแต่มีเพียงตัวอักษรหรือตัวเลขเดียวเท่านั้นที่มีความแตกต่างกัน ในอีเมลนั้นสแกมเมอร์เนี่ยจะแสร้งทำเป็นซัพพลายเออร์ที่รอการชำระเงิน ซึ่งจะหลอกโดยการบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงธนาคารนะครับ ดังนั้นการชำระเงินเนี่ยจะถูกโอนไปยังบัญชีอื่นตามรายละเอียดที่พวกเขาให้ไป ซึ่งพนักงานบัญชีที่ถูกหลอกให้คิดว่าเป็นคำขอที่ถูกต้องจากซัพพลายเออร์จริงๆนะครับ และโดยการคลิกเมาส์เพียงคลิกเดียว เงินจำนวนมหาศาลเนี่ยก็มลายหายไปในกลีบเมฆแบบทันทีทันใด การหลอกลวงครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายของแอบบาสเนี่ยเกิดขึ้นในกาตาร์นะครับแอบบาสได้ปลอมตัวเป็นนายธนาคารในนิวยอร์กนะครับเพื่อหลอกลวงล่อเหยื่อของเขานะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจชาวกาตาร์เขาได้ใช้วิธีการปลอมแปลงการจัดหาเงินทุนของโรงเรียนโดยปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารและสร้างเว็บไซต์ปลอมเพื่อโน้มน้าวให้นักธุรกิจชาวกาตาร์เนี่ยให้เงินกับเขานะครับระหว่างเดือนธันวาคมปี สองพันเก้า ถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยแอบบาสและแก๊งของเขาที่อยู่ทั้งในเคนยาไนจีเรีย และสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำการหลอกล่อเหยื่อได้มากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับเงินบางส่วนเนี่ยได้ถูกนำไปฟอกด้วยการซื้อแบรนด์เนมสุดหรู นาฬิกาสุดแพง และเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะครับ ซึ่งแอบบาสเองเนี่ยก็มาโชว์วิถีชีวิตของเขาผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Instagram ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สองล้านห้าแสนคนซึ่ง แก๊งของแอบบาสเองเนี่ยก็เป็น scammer ทั้งหมดนะครับใช้วิธีหลากหลาย แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Romance Scammer นะครับหลอกเหยื่อในประเทศต่างๆ แล้วก็หาวิธีที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับในการฟอกเงิน แต่ในไม่ช้าเนี่ยรอยร้าวในกลุ่มของแอบบาสก็ปรากฏขึ้นนะครับเมื่อสมาชิกคนหนึ่งเนี่ยขู่ว่าจะเปิดโปงการหลอกลวงทั้งหมดในขณะที่เขาเนี่ยเริ่มไม่มีความสุขกับเงินที่ได้รับมาซึ่งสมาชิกคนดังกล่าวเนี่ยได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจไนจีเรียนะครับที่มีชื่อว่าอับบาคยาลีนะครับและต้องการให้อับบาสเนี่ยไปชดใช้กรรมในคุกให้สาสม แต่กลายเป็นว่าคยาลีเนี่ยได้เข้าจับกุมและกักขังสมาชิกคนดังกล่าวในแก๊งไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือนในห้องขังของประเทศไนจีเรียที่สกปรกมากๆนะครับและท้ายที่สุดทุกอย่างก็เฉลยนะครับเมื่อคยาลีเนี่ยก็เป็นที่ต้องการตัวในสหรัฐด้วยข้อหาฉ้อโกงการฟอกเงินและการขโมยข้อมูลส่วนตัวซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแอบบาส ท้ายที่สุดแอบบาสก็ได้ถูกจับกุมตัวในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากที่ตำรวจท้องที่บุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเขาในดูไบพบของกลางเป็นเงินสดเกือบ สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์รถยนต์หรู สิบสาม คันมูลค่าประมาณ หกล้านแปดแสน ดอลลาร์และหลักฐานการโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ที่มีไฟล์ในการฉ้อโกงมากกว่า หนึ่งแสน ไฟล์นะครับมีเหยื่อมากมายที่ถูกหลอกโดยแอบบาสกับแก๊งของเขานะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคดีของ Romance Scam ซึ่งในไฟล์เหล่านี้เนี่ยมีข้อมูลของผู้ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อเกือบ สอง ล้านรายนะครับถูกพบในระหว่างการจับกุมเขาถูกจับกุมพร้อมกับชายชาวไนจีเรียอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าโอลาเลคานจาคอบพอลเล่นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อวูดเบอรี่ก่อนถูกส่งตัวให้กับตัวแทนของ เอฟ บี ไอ และถูกย้ายไปยังลอสแองเจลิสเพื่อเผชิญกับการพิจารณาคดีในข้อหาฟอกเงินและอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆนะครับที่ภัยร้ายอาชญากรรมออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดไม่ว่าจะเป็นการมีเทคโนโลยีของ Bitcoin เองนะครับที่ใช้ในการเก็บเงินไม่สามารถ track ตามตัวได้ง่ายๆนะครับก็เพิ่มความสะดวกให้เหล่าอาชญากรในเรื่องการจัดการทางด้านการเงินการฟอกเงินต่างๆหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีอย่าง Deepfake นะครับในตอนนี้ก็พัฒนาล้ำหน้าไปมากจนสามารถวิดีโอคอลให้กลายเป็นคนอื่นได้แบบเนียนๆและอาชญากรโดยเฉพาะเหล่า Romance Scammer เนี่ยก็สามารถหลอกเหยื่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่ายิ่งเทคโนโลยีพัฒนาก้าวล้ำมากไปเท่าไหร่เนี่ยเหล่าอาชญากรเนี่ยก็พัฒนารูปแบบในการหลอกลวงฉ้อโกงได้แบบแนบเนียนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คิดว่าควรที่จะติดตามวิธีการหลอกลวงเหยื่อในรูปแบบใหม่ๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อแบบที่หลายๆคนประสบพบเจอนะครับที่สุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องเสียทั้งน้ำตาและทรัพย์สินเงินทองไปแบบไม่สามารถย้อนกลับไปได้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของแอปบาร์หรือ Hushpuppi ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ